มาติดตามบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำปฏิทินดาราช่อง สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กันค่ะ คอนเซปต์ในปีนี้ก็คือ Holiday นะคะ ส่วนเดือนที่จะให้ชมกันในวันนี้ก็คือเดือนมิถุนายนค่ะ ชุดแรกค่ะ เริ่มด้วย สอง หนุ่ม สอง พระเอกกันก่อน เรียกว่าเป็น สอง พระเอกต่างสีนะคะ พี่ป๋อณัฐวุฒิแล้วก็หลุยส์สกอตค่ะ นี่ถูกแปลงโฉมเป็นหนุ่มร็อกนะคะ ใส่เสื้อหนังหล่อเซอร์กันเลยทีเดียวค่ะ ถ่ายกันกลางลานหินกรวดร้อนระอุพร้อมรถคลาสสิกคันงามเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มดีกรีความฮอตค่ะนี่ค่ะ ด้วยการเผยแผ่นอกของสองหนุ่มนะคะ โดยมีคุณจอร์จธาดาเป็นช่างภาพลั่นชัตเตอร์ค่ะ ทั้งคู่บอกว่าแต่งตัวแบบนี้นี่รู้สึกเป็นจิ๊กโก๋เลยนะคะ ก็เลยอยากจะขอสัมภาษณ์เพื่อให้เข้ากับบุคลิกค่ะ
ครับครับผม
จิโก อันนี้เจ็ดศูนย์นะ
ฮะเก้าศูนย์ครับ
โอ้ เก้าศูนย์ครับผม
ครับจริงสไตล์ของเรานี่ความจริงอยากจะนำมอไซค์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะแต่ว่า น้ำมันหมดกลางทางครับ เราก็เลยต้องเอารถมาครับ
ครับผม
ครับผมไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบลุยๆครับไม่ไม่เช็คน้ำมันก่อนฮะ
ต้องบอกเลยครับผมว่าวันทุกวันเนี่ยมันเป็นวัน holiday ของคุณก็ได้ช่องสามก็อยากจะมอบความสุขแบบนี้ในทุกๆวันของคุณเหมือนกันนะครับก็มีภาพเซตนี้ซึ่งเป็นเซตแบบจิโก้หน่อยๆครับผม
ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับ
จิโกปอเป็นไงบ้างคะอ่ะมาดูกันที่สาวๆกันบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สองสาววาวา นิชารี แล้วก็แยมมัธิรานะคะ เป็นแบบเซ็กซี่ชุ่มฉ่ำกลางสายฝนที่ตกลงมาพอดีเลยค่ะ เรียกว่าทีมงานนี่เขาต้องกางร่มถ่ายกันเลยทีเดียว แต่ว่าแนวนี้เรียกว่าเป็นแนวถนัดของช่างภาพจอร์จธาดาเลยนะคะ โดยวาวากับแยมอยู่ในลุคแบบนี้ที่เราเรียกว่าไม่เคยเห็นกันมาก่อนในละครนะคะ ซึ่งพวกเธอบอกว่าไม่เคยถ่ายแบบนี้มาก่อน แต่ก็ถูกใจค่ะ
จริงๆ ปกติปฏิทินจะง่ายถ่ายง่ายกว่านี้จะเป็นแบบใสๆล่าเริงแบ๊วๆ แล้วก็ถ่ายในสตูดิโอแต่วันนี้คือถ่าย outdoor
ก็เซ็กซี่ดีค่ะ จริงๆ ไม่เคยใส่ชุดอะไรแบบนี้ เพราะว่าไม่กล้า แต่ว่าพอมามาถ่ายปฏิทินก็รู้สึกว่าเออ ก็สวยดีเนาะเรา
อืมสวยดีเขินเหมือนกันเพราะเคยจริงๆว่าเคยถ่ายเซ็กซี่แต่ถ่ายเซ็กซี่คนเดียว <laughs> แล้วอันนี้ต้องแบบเซ็กซี่สองคนมันก็เลยแบบเวลาเราคนเดียวเราจะ move อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบง่ายหน่อยแต่อันนี้พอแบบสองคนปุ๊บมันก็ต้องแบบให้จังหวะมันไปด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นปีใหม่ที่ทางช่องสามตั้งใจที่จะมอบความรักให้กับคนที่รักและนับถือนะคะ ก็เป็นของขวัญที่ใช้งานได้ทุกวันตลอดทั้งปีราคาประหยัดค่ะ แบบตั้งโต๊ะราคา สามสิบ บาท และแบบแขวนราคา หกสิบห้า บาท ปีนี้นะคะมีให้เลือกถึง สอง เวอร์ชันชอบแบบไหนก็เลือกซื้อได้ค่ะที่ Tesco Lotus ทุกสาขาทั่วประเทศที่เดียวเท่านั้น เริ่มจำหน่ายวันแรก ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ค่ะส่วนในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกที่จะมีการจำหน่ายปฏิทินดารานะคะ เรียกว่าเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะ
เป็นพิเศษ มีดาราที่จะไปแจกลายเซ็นของช่องสาม มีท็อปจรณ ไม้วริศ บอมธนิน เดียนา ริต้า ศิริต้า ที่ Tesco Lotus สาขาสุขาภิบาลหนึ่งเท่านั้นนะคะ เวลา สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไป ซื้อหรือว่าไปให้กำลังใจนักแสดงได้นะคะ ส่วนสาขาอื่นๆที่นักแสดงทางช่อง สาม จะไปแจกลายเซ็นบนปฏิทินนั้นนะคะ ก็ติดตามกันว่าจะไปอีกเมื่อไหร่นะคะ
ค่ะแต่ที่แน่ๆ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่โลตัสทุกสาขานะคะ